สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Phasmophobia หรือแปลเป็นไทยว่าโรคหวาดกลัวนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่4แล้วนะครับ ที่ผมกับเพื่อนได้เล่นด้วยกัน ก็โดยคลิปนี้ครับ พวกเราเนี่ยเพิ่งจะได้ปลดล็อก map ใหม่มานั่นเองครับ ซึ่งมันเพิ่งปลดล็อกเมื่อไม่นานมานี้ครับ จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามในคลิปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ จุ๊บๆ เราได้ยินครบนะ
ครบครบ
อ่ะอย่าเพิ่งเราจะขนของไปไว้หน้าประตูกัน
ยายกินลำไยน้ำลายยายจะย้อย
<laughs> อะไรครับเนี่ย เอ้ยเอาหนังสือไปเล่มเดียวพอ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรอ่ะจานดาวเทียมนี่มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยอันนี้เอาไว้หาเสียงมั้ง
จาน
หาเสียง เย็ดเชี่ยโคตรเท่
ขณะนี้เราเข้ามาถึงโรงเรียนครับโรงเรียน
เฮ้ยอย่าเสียหายนะ
มืดมากมืดมากสภาพนี้
อย่างมืดเลยว่ะ
แล้วไฟฉายไปวะไฟฉาย
กูอะไฟฉายเอามาแต่กูหาเอ้ยหาห้องหน่อยจะแปะหนังสือ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวหากล้องมานึงเอากล้องที่นี่เก็บก่อน เออมีคนดูแมปไหมอะ ฮัลโหลครับ
ดูอยู่ครับดูอยู่
มาช่วยตั้งกล้องก่อนไหมแล้วค่อยดู อู้อย่างมืดเลยว่ะ ฮัลโหล ดูให้กูหน่อยว่าตรงกูอะไปไหนได้บ้าง
อะไรนะ
หูห้
96 98
องผมน่ากลัวมากเลยครับปี้ปี้
ตอนนี้ค่าพลังงานอยู่ระดับ2ระดับ
แค่2ใช่ไหมจะได้เดินต่อ
ใช่2อยู่ตอนนี้2
อ่ะ 10 20 30 40อ่ะ10
ถ้าสกอร์มันถึง 5บอก
20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทอง
ผมมีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30อ่ะ10 20 30 40เล่นที่อะไรกันนะ
มืดเกิน
Hello
รับไม่ได้
anyone here? Hello? Are you there, bro? Hello? Give us a sign, bro.
ตอนนี้ค่า4นะ4
เฮ้ย เหมือนกูจะโดนว่ะตรงกูอ่ะกูเรียกชื่อมันนั่นไฟกระพริบ ไฟกระพริบรัวๆเลยนะกูไฟกระพริบรัวๆเลยใครเดินมาข้างซ้ายกูอ่ะ
เนี่ยกูเดินอยู่
กูเจอน้ำไหลแล้ว
ไหน
กูเจอน้ำไหลแล้วห้องน้ำเนี่ย
มีเลือดปะ เฮ้ยไอเชี่ยไม่ได้เอากล้องมา
ใช่
เดี๋ยวโยนหนังสือไปก่อนแล้วกัน ตูนเดี๋ยวกูไปเอากล้องก่อนแป๊บนึง โอเคมาเอาอุปกรณ์ล่าผีเลยมาใครเอา
ไฟดับอะ ไฟดับใช่ไหมเนี่ย
fingerprint ไปเอ้ยที่เช็คกูเอากล้องกับ กูเอากล้องกับไอ้ที่ตรวจเสียงแล้วไอ้วิทยุแล้วกันวิทยุเนี่ยเดี๋ยวกูถือ
8
EMF แล้วก็ตูนมึงถือไอ้นี่หน่อยดิที่คุยกับผีอะไอ้ดำๆเนี่ย Spirit Box อะ
มีอยู่
มีอยู่ใช่ป่ะงั้นไปเลยไป ผีชื่ออะไรนะกูลืม
รุดมิล
ลูดมิลเลอร์
รุดไมเลอร์รุดไมเลอร์
Hello ลูดมิลเลอร์ bro Hello I know you're here bro. Hello Hello bitch
ไฟดับ
Fucking stupid. Show me yourself, bro. Are you here, bro? Hello? Hello? I'm here with my friend, bro. With my gang.
เอกไปตุนยามาไว้หน้าบ้านให้หน่อยดิ
I'm drip drip.
ฮะ
อะไรนะ เอายาหยิบได้ด้วยเหรอ
ละกินหยิบมากินไงเฮ้ยเสียงอะไรวะ
หยิบได้
เข้าไปถ่ายน้ำก่อน
โอเค
น้ำสามอ่างเลยห้องขวาสุดอะน้ำมีสามอ่างเลยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
นี่ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ยหนังสือผีเขียนแล้วมันเขียนว่า run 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 เฮ้ยผีอยู่ห้องนี้ผีอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ 5 องศา
ห้องนี้ห้องนี้ผีอยู่ห้องนี้ฮัลโหล ตัวกูถอยหลังมา
Hello, are you here?
ผีห้องนี้
Anyone there?
เฮ้ยเฮียใครพูดอะไรอ่ะ
ไม่มี
เสียงไม่เหมือนในพวกเราเลยผีพูดไอ้ซัด
พวก
Hello fuck you show me yourself
เฮ้ย ตอนนี้ค่าอยู่ระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งอยู่ระดับหนึ่งอยู่พวกมึงอยู่กับสามคนพอดี ตอนนี้คุยทำไปสองอันแล้วเหลือหนึ่งเมื่อกี้เหลือเสียงหัวใจ
เฮ้ย ไม่ไอตูเรา
เสียงหัวใจกูเต้นเมื่อกี้
เจ อห้องผีแล้วนี่ไงไปไหนอะเนี่ย
ตอนนี้ค่าอยู่ระดับสี่นะค่าอยู่ระดับสี่
ฮัลโหลโชคเรียกชื่อผีดิด่ามันดิ
เออ ขอไฟฉายหน่อยดิกูมองไม่เห็นทางกูจะออกไปหยิบของ
ตอนนี้ค่าอยู่ระดับศูนย์แล้วนะศูนย์แล้ว
ใครถือไฟฉายอ่ะ
คนมีอยู่ประมาณ70
เรียกชื่อผีหน่อยตอนนี้เราได้หลักฐานเป็น หนังสือผีเขียนแล้วก็เป็นอะไรนะ
ขอไฟฉายหน่อย
ไอตูนลองใช้ spirit box คุยกับมันดิ
ไม่กูมองไม่เห็นทางตอนนี้มืดมาก Hello, are you here? Anyone there?
เรียกชื่อมัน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 
Are you here? ชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ
รุด
รูทมิลเลอร์รูทมิลเลอร์
Ruth Hello Ruth Miller Ruth Miller Are you here? เอ้ยใครปิดประตู
เอกมี EMF ป่ะใครมี EMF อยู่ นี่ไม่อยู่นะบ้าน
ไม่ตอบมันตอบเปล่าวะอย่างเงี้ยนับปะวะ
ไม่รู้ว่าแต่เมื่อกี้มีเสียงแทรกเข้ามากูตกใจเลย Hello Ruth Miller bro Are you here with us? Hello
Ruth Miller, are you here? Are you here with us?
Not afraid. Don't scare.
Hey, just talk with me.
You wanna smoke? No smoke weed. เอาเฮ้ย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 สี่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 แม่งอยาก smoke weed ไอสัตว์ผี smoke weed
ไปเจ็ดแล้วนะตอนนี้เจ็ดแล้วนะตอนนี้เจ็ดแล้วนะ
เฮ้ยอยู่ในห้องนี้ห้องนี้กูปิดก่อนละกันห้าแล้ว ห้องนี้ห้องนี้ Hello Ruth Miller wanna smoke weed with me?
แปดแล้ว
Hello
ห้องนั้นกูบอกแล้วห้องนั้นมันมีสามอ่าง
เจ็ด
and
เปิด
smelly cocaine. Hello. ว้าว
ตอนนี้ค่ายระดับหกโอเคกลับมาสองแล้วกลับมาสอง
เฮ้ยไอ EMF level 5นะฮัลโหลตอนนี้ได้ Writing book
หนังสือ
ใช่หนังสือกับไอ้นั่นอะกับ EMF level 5
Are you here? Hello? Anyone there?
ตอนนี้กลับมาค่าศูนย์นะตอนนี้กลับมาศูนย์แล้ว
EMF level 5 Ghost writing
Hey, Ruth Miller.
Sanity พวกกูเหลือเท่าไหร่
Are you here?
60 60
เอ้ยเอ้ยเป็น Revenant Shade แล้วก็ Oni ได้แค่ได้สามตัวตอนนี้ ตอนนี้กูทิ้งไอ้ที่นี่แล้ว กัน
Hey, are you here? Are you here? Are you here?
Where are you? Show yourself, please.
เราลองใช้ถ้าวิทยุอ่ะตูนตอนนี้คือต้องพิสูจน์วิทยุกับไอ้ Ghost Orb เอกดู Ghost Orb กับเอกดู Ghost Orb อย่างเดียวเดี๋ยว พวก
Are you here?
กูจะหาสัญญาณวิทยุกับไอ้เขาเรียกอะไรนะตูน fingerprint แล้วก็ไอ้ freezing
ไม่ใช่ mirror
Avada Kedavra. Hello, you know Wingardium Leviosa.
Can you speak?
Can you speak?
Hello. Can you show me something
Talk to me.
Hey.
if you want that?
เฮ้ยตอนนี้มาสองนะค่ากลับมาสองแล้ว
Show me, show me yourself, show me.
ยังไม่เห็น ghost orb นะ
Don't cry, baby, you fucking stupid motherfucker. Hello. Meet me love.
มีคนใครก็ได้มากินยาสักคนหนึ่ง
คุณเจนคะทางนั้นเป็นไงบ้างคะคุณเจน
โชคมากินยาก่อนโชคกินยาก่อน
เอ้ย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 ห้องซ้าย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 มาแล้วมาแล้ว Look, give me a sign.
แป๊บนึงกูไปแดกยาก่อน
Wanna show? อ๋อ Come fight me one one boxing. Hello capture.
เฮ้ยกด off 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 กด off
โอเค ออกเลยออกเลยออกเลยได้หลักฐานครบแล้ว
ออกมาเลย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 กด
เอาเร็วเลย เฮ้ยรอเฮ้ยมึงวิ่งไม่รอเลยเฮ้ย
off กด off
โชคกูจะบอกว่าออกทางนี้ก็ได้ เชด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 ไปเลยไปเลยไปเลยแยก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 โอเคยัดเข้ผ่านด่านสครูอ่ะครั้งแรกว่ะ Ghost Orb ก็จะเป็นตอนนี้ก็มีสิทธิ์เป็นแค่เฉดอ่ะไป
กดออฟ
ต้องเก็บของกลับมาวะ หรือไม่ต้อง
ไม่ต้อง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 
กูเห็นคนเดิน wind walk อยู่น่ะฮัลโหลเป็นอะไรกันน่ะ
ตอนนี้มันเหลือตอนนี้มันเหลือกี่ quest วะเหลือ quest หนึ่ง
แค่เหลืออะไรอ่ะ ถ่ายรูปผีเหรอ
อะไรวะอ่านไม่ออก
เวรกรรมแป๊บ เดี๋ยวเดินไปดูให้ ตอนนี้เหลือแค่ ต้องถ่ายรูปผีอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ไอต้องมีเซ็นเซอร์อ่ะ แต่เราไม่มีนี่ไปะงั้นเรากลับเลยไป ไม่ต้องถ่ายรูปผี เอามา
โอเคกลับเลยไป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 
เราไม่มี motion sensor อ่ะ
เฉดนะเฉดนะ
เชดเชดเชดกลับไปนะ กดกลับมานะ เฮ้ย ตูนมาเดี๋ยวตกรถไอเวนโอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะ มารุดมิลเลอร์เว้ย เฮ้ย เชี่ยในห้องนี้มีผี ดูดิ เอาละครับ น่าจะถูก แล้ว
Welcome back. There's some jobs ready for you.
เท่าที่ดู มา เย็ดร้อยอ๋อ65เหรอโอ้ได้น้อยมากเลยวะทำไมเขาไม่มากันเลยวะเนี่ยอังกันนั้นโหลดเร็วเกินไป กูว่าโหลดเร็วเกินใครอ่ะ Oh shit man.
<laughs> ชิลชิล
ชิลเกินว่ะ ต้องเล่นโหมดแบบ มันมีปรับโหมดปะวะ คัส
มีไม่ใช่เหรอ
เอาแบบโหมด
มี
มีด้วยเหรอวะเกมนะ
โหดอ่ะมีปะมันมีนี่
จะมีหมดไอ้นั่นน่ะหมดโออะไรที่อย่างหนึ่งอะ
ไม่แต่กดปรับไงอ่ะ
มันต้อง
มันต้องหา map มันจะมีเขียน difficulty อยู่
ให้ ใช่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 มันจะบอก
อ๋อใน map อะนะ
ตอนนี้เรายังเล่นโหมดง่ายอยู่
ใช่ป่ะไปไปไป go go